เอาละครับ สวัสดีครับ ผม Good นะครับ วันนี้ก็กลับมาที่เกม Roblox อีกแล้วนะครับ <laughs> หายไปหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับ เกมนี้มีอัปเดตไปด้วยนะครับ ผมก็ลืมเข้ามาดูนะครับ อ่า พักผ่อนไป หนึ่งวันนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสรุปอัปเดตนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะในอัปเดตที่ สิบสามจุดห้า นะครับของ Anime Adventures นะครับ เอาละครับ เรามาอย่างแรกเลยครับที่เปลี่ยนไปก็คืออีเวนต์ใหม่ตรงนี้นะครับ อ่า มาแทน High School ดี เอ็กซ์ ดี นะครับ เป็น เอ่อ เหมือนจากอนิเมะ <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผม ผมไม่เคยดูเหมือนกันเนาะ ก็แน่นอนครับจะมี portal แบบใหม่มานะครับ แล้วก็จะมีให้แลกของ Evo ตรงนี้นะครับ ประมาณ ห้า อันเนาะ ก็มีตัวใหม่ประมาณ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็อ่าในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ เหมือนกับ point นะครับ เอาไว้แลกพวกของ Evo นะครับ แล้วก็เอาไว้สุ่มนะครับ ตู้ใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้จะสามารถซื้อได้เป็นรายวันนะครับ อ่า อ่า อันละ สิบห้า เพชรนะครับ ก็ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ อันก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผม อ่า หมดแล้ว โอเคครับ ก็จะรีตามเวลาที่บอกข้างบนนะครับ อ่ะ เราไปดูดีกว่าตู้ใหม่ด้วยนะครับ นี่ในส่วนตรงนี้ครับจะมี สี่ ตู้นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Secret นะครับ หาได้จาก Portal นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองสุ่มดูว่าจะได้ไหม อ่า ลืมบอก rate เลย <laughs> สุ่มไปแล้วด้วย ไม่ได้ใช้น้ำยา lucky ด้วย ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร จะได้ไหมเนี่ย อ่า rate ตู้นี้นะครับ ก็คือ Mythic เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเยอะกว่าตู้ Special เนาะ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ อ่า ก็จะมีตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะ ตัวละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เฉลี่ย โอเค เอาใหม่ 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 ลิ้นพัน ลิ้นพัน โอเคนะครับ ตู้นี้นะครับ ก็จะมี เอ่อ rate ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าออกนี่ก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ ก็ต่างจากตู้นี้เนาะ ตู้ special นะครับ อ่ะ สุ่มไปอีก หนึ่งร้อย นะครับ ไม่ได้ใช้ยา lucky ด้วย ตู้นี้ออกง่ายกว่าตู้อื่นนะครับ อ่า น่าจะได้ง่ายอยู่นะ ถึงอันนี้จะไม่ได้ก็ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ อ่า ผมก็ได้มาสองตัวแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็เกลือนะฮะ อยากได้อีกตัวหนึ่งนะ น่าจะชื่อ เอ่อ มาไมนะครับ ตัวสีเหลืองเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Battle Pass นะครับ Battle Pass แบบใหม่นะครับ ก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น Magic Hunt นะครับ ก็นี่ตัวละครใหม่นะครับ สองตัวก็คือ เออ ตัวจาก Black Clover อ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ มัช นะครับ จากเรื่อง เอ่อ เออ <laughs> จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้อีกหนึ่งเรื่อง อะไรวะเนี่ย จำได้แต่ชื่อตัวละคร โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็มาที่ส่วนของ Portal ใหม่นะครับ ก็นี่ Portal ใหม่นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อ่า เวลาซื้อมาเนาะ ก็จะเป็น tier ศูนย์นะครับ อันนี้ผมไปลงมาบ้างแล้ว ก็ Portal นะครับ ก็จะมี tier แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส drop Secret Portal นะครับ แล้วก็หรือจะเป็นอันนี้ครับ เอ่ออยู่ไหนวะอ่านี่อันนี้ อันนี้นะครับก็คือเอาไว้ทำการเสกไม่ใช่สิต้องเรียกว่า craft นะครับ craft Secret Portal ของอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็จะเก็บให้ครบทั้งหมดเอ่อสี่อันนะครับ อันนี้ผมได้หนึ่งอันแล้วนะครับ <laughs> ก็ แบบยากอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองไปลงโซโล่ให้สักประตูหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะมีอัปเดตอีกสองอย่างด้วยนะครับ ก็คือกด skill auto นะครับ แล้วก็ unit แบบใหม่ เอ้ยไม่ใช่มอนแบบใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ อยู่ใน portal เลย ไม่รู้นะจะไหวหรือเปล่า <laughs> ผมยังไม่เคยโซโล่เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในด่านนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบนี้เลยนะครับ ขาวดำเนาะ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงอะไรนะ เพราะผมเอ่อไม่ได้เล่น เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ได้เล่นดิ ไม่เคยดูนะครับ เรื่องนี้เลยนะครับ ก็ ก็น่าจะสนุกอยู่มั้ง เดี๋ยวเราไปหาดูก่อนนะครับ ก็ผมลืมไปเรื่องนึงนะครับ ก็คือโค้ดนั่นเองเนาะ เออ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดให้ด้านล่างคลิปนะครับ ไป อันนี้ก็จะเป็นอ่ากายภาพนะครับ อ่า แล้วก็เล่นลูฟี่ได้เนาะ เป็นไฮบริดนะครับ นี่เอาตัวเงินไว้แค่ตัวเดียวพอนะครับ แล้วก็ไอ ไม่รู้นะว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ต่อมาก็คือ อ่า skill auto นะครับ ก็คือจะมีให้เปิด on กับ off ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเปิด on นะครับ อ่า มันก็จะกดหยุด skill ให้เราเลยนะครับ พอหมด พอเริ่ม cooldown ใหม่อย่างเงี้ย <laughs> พอ cooldown เสร็จนะครับ มันก็จะกดหยุดเวลาให้เราแบบนี้เนาะนะครับ ถ้าเป็นโกโจนะครับ ถ้าเป็นรอก็ตาม skill ครับของแต่ละตัวเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็น มอนแบบนี้ครับ มอนแบบใหม่นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์สีเหลืองตรงนี้นะครับ ก็คือมอนที่รับ damage จาก Full แอล อี นะครับ น้อยลงนั่นเองนะครับ ก็คือมอนแบบนี้เนี่ยจะตีได้เข้าปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Full แอล อี เนี่ยตีทั้งวงแบบนี้นะครับ ก็ไอ้ตีทั้งวง ตีทั้งวงประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้รับ damage น้อยลงนะครับ อ่า ก็เน้นเอาตัวละครที่ไม่ได้ตี Full แอล อี มานะครับสำหรับ Portal นี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น tier หกนะครับ ผมก็ลืมบอกเลยว่า เงินมันเด้งแบบ Infinity นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเนาะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ wave บอสแล้วนะครับ นี่บอสก็หน้าตา <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบอสหลายตัวเนาะ ก็ส่วนใหญ่บอสก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็จะอาจจะมีวิ่งเร็วบ้างเกาะบ้างอึดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ อันนี้ tier หกนะครับ นี่แค่ tier หกก็ไปต่อได้เรื่อยแล้วนะครับ ฟาร์มไป เอยตีไป ตีไปเรื่อย นี่มอนแบบใหม่ อ่ะก็ไม่ได้อึดอะไรมากนะครับ ก็เหมือนกับบอลปกติเลยครับ แค่ไม่เจอตัว Full แอล อี ก็ไม่มีปัญหาละ โอเคขายพวกนี้ออกเลยนะครับ แล้วก็มาอัพ <laughs> เสียงหลงเยอะ แล้วก็มาอัพตัวกายภาพ อ่า นี่ประมาณนี้ ยังชิลได้อยู่นะครับ เพราะมีรออยู่ โอเคก็ประมาณครึ่งหลอดแล้ว หยุดเวลาไป โอเค น่าจะตายอยู่นะ ตัวนี้ ตายปะวะ <laughs> น่าจะได้อยู่มั้ง ลูฟี่แรงอยู่นะครับ ตีตั้งสองแสนห้าเนี่ย โอเค ไหวอยู่ ไหวอยู่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เจ หก ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวไปดู <laughs> ตอนจบนะครับว่าจะได้ อ่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน ไม่ต้องคัด โอเค หลุดไปแล้วนะครับ ย้ายก่อน ย้ายก่อน ตึ๊บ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  เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวแพ้ แล้ววางหมดเลย ลืมวาง ไอ้พวกตัว support ไม่เป็นไร โอเคครับ ไหวอยู่ ไหวอยู่ อ่า ได้ตึงตอนท้ายอยู่ บอสอึดมากนะ เลือดประมาณ ห้าล้านกว่า เอ้ยใช่เหรอวะ ห้าล้านเลย ห้าสิบล้านวะ อ่ะ ก็ได้ได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ได้ประมาณสิบ สิบสามอันเนาะ สำหรับ เอ่อ สิบสามถึงสิบห้า อันนะครับ สำหรับ tier หก อ่า ก็ได้ portal แบบใหม่มานะครับ นี่ แล้วก็เราสามารถกด next ไปที่อันต่อไปได้เลยนะครับ นี่ พอกด next อ่า มันก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าจะไปอันไหนต่อเนาะ นี่จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า ก็สะดวกสบายดีเหมือนกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอกลับล็อบบี้ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่ล็อบบี้แล้วเนาะ ก็ <laughs> จะมาสุ่มต่อนะครับ อีกร้อยหนึ่งเพิ่งเห็นว่ามันเหลืออยู่ ไป ลองสุ่มดูเผื่อได้ตัวอะไรดีๆมา อยากได้บาร์ไมล์นะครับ ตัวผมสีเหลืองเนาะ ได้ไหม โอเค มีฮอก โอเค ไม่เป็นไร ดูเหมือนจะไม่ได้นะ เดี๋ยวขอสุ่มไอ้นี่ก่อนแล้วกัน สุ่มนิสัยนะครับ ให้อ่ะตัวนี้ โบ โอเค ไม่มียูนิคออกคลิปบ้างหรอ นึกว่าจะมีบ้างนะครับ โอ้โห ออร่าสวยมาก โอเค นะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำอะไรบ้างเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ